เขาฝากไพ่มาบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่เปิดข้อความเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แปดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เปิดเผยจริงใจนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แก้ไขปัญหาเก่ง พูดคุยเจรจาประสานงานเก่งมาก เป็นคนที่หัวคิดทันสมัย จิตใจหนักแน่นมั่นคง บางครั้งก็ใจดีใจเย็น บางครั้งก็ใจร้อนดุดันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเย็นได้ร้อนได้นะคะ อาจจะมีสองขั้วสองบุคลิกในตัวเองนะคะ มีความเจ้าชู้เงียบ ในขณะเดียวกันก็มีความขี้หึงขี้หวงในตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่ฝากไพ่มาบอกกับคุณเขาจะเป็นใครนะคะ ใครเป็นเจ้าของข้อความที่ฝากไพ่มาบอกกับคุณนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา หากตอนนี้คุณกำลังเริ่มเปิดใจคบเปิดใจคุยกับใครนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกลังเล ไม่แน่ใจมีความไม่เหมือนกันไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนคนนี้นี่เอง พลังงานของคุณก็ไม่ได้เหมือนกับคนโสด มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ก็มีความเจ้าชู้อยู่ในใจ ในขณะเดียวกันก็มีความหึงความหวงอยู่ในใจเช่นกัน เป็นพลังงานที่เหมือนกับยังไม่แน่ใจว่าควรจะหยุดดีไหม ตราบใดที่สถานะยังไม่ชัดเจน คุณก็มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะให้โอกาสคนอื่นๆที่พร้อมจะชัดเจนนั่นเองนะคะ พลังงานของตัวเขาเองก็เหมือนกำลังตกหลุมรักได้พบเจอใครสักคน คนที่กำลังทำให้หัวใจของเขาปั่นป่วน มีความกล้ากล้ากลัวกลัวก้าวก้าวหยุดหยุดนะคะ 10ไม้อยากทำให้เต็มที่ อยากทุ่มไปเต็มแรงรู้สึกยังไงอยากแสดงออกไปให้หมด เก้าดาบมีความกลัวว้าวุ่นกังวลใจนะคะ เครียดเองคิดเองนะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกภายในใจของตัวเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณกำลังคบกำลังคุยกับใคร สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ เขาคือคนที่ฝากไพ่มาบอกข้อความนี้กับคุณนะคะ เรามาดูข้อความที่เขาฝากไพ่มาบอกกับคุณกันว่าเขาฝากไพ่มาบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ เขาฝากไพ่มาบอกอะไรกับคุณนะคะ 6ถ้วยนะคะ ความต่างระหว่างคุณกับเขานะคะ รักมั่นคงรักจริงใจ ความสัมพันธ์อาจจะไปแบบช้าๆ แต่รับรองว่ามั่นคงจริงใจในช่วงเวลาที่เรียนรู้กันและกันเขาไม่เปิดโอกาสให้ใครแน่นอนนะคะ แม้ว่าจะมีความกล้ากล้ากลัวๆในความสัมพันธ์ยังไงก็ตาม แต่ว่าหากว่าเขาเปิดใจให้ใครแล้วก็มีแค่คุณคนเดียวนะคะ หากว่าเขาเปิดใจให้คุณแล้ว เขาก็มีเพียงแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นในหัวใจนะคะ ชัดเจนจริงใจยุติธรรมนะคะ คำไหนคำนั้น รักนะคะ แม้ว่าจะเป็นความรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้ แต่ว่ารักจริงๆนะคะ รักด้วยหัวใจที่แท้จริงนะคะ ตอนนี้คุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขาแล้วนะคะ แม้ว่าสถานะไม่ชัดเจน เขาจะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ มันเป็นเหมือนกับปัญหาที่อยู่ในหัวใจของเขา อาจจะมีความแตกต่างฐานะต่างกันด้วยนะคะ มีความกลัวที่เกิดขึ้นในหัวใจด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าแบ็กกราวด์ภูมิหลังที่เขาได้เรียนรู้หรือว่าได้ประสบมาก่อนหน้านี้ ทำให้เขามีความกลัวนะคะ มีความกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะกระโจนลงไปหาความรัก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขารู้สึกตกหลุมรักคุณ แต่ในขณะเดียวกัน ขอเวลาที่จะเรียนรู้ ขอเวลาให้ค่อยๆให้ความรักพัฒนาไปนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เรียนรู้ ทำความรู้จักกันกับคุณ เขาอยากให้คุณมั่นใจได้เลยว่าเขาชัดเจนมากพอนะคะ แล้วก็ไม่คบเผื่อเลือก มีแค่คุณเพียงคนเดียวในหัวใจนะคะ เรียนรู้กันไป เปิดใจให้กันไปนะคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้การเรียนรู้กันไปในแต่ละวัน ไม่ว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณจะเป็นยังไงนะคะ แม้ว่าจะไม่ชัดเจนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าในใจของเขา หนึ่งเดียวที่มีในตอนนี้ที่อยู่ในหัวใจของเขาก็คือคุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ